ป้าไม่ปวดแต่ขาป้าอ่อนแรงเออพอกินอันนี้แล้วดีเลยละเดินเดินได้หลายแหละ
ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากเลย อืมค่ะ
อืมก็ป้าก็จะกินไปเรื่อยๆแหละกินหลังอาหารกับตอนเช้าเออพอกินกล่องกินกล่องแรกอะดีเอาพอดีก็ลองสั่งใหม่เรื่อยๆเออ
หลังอาหารเช้า อืม
ดีฝ่าที่ว่ากินยาอะไรแหละรู้สึกว่าดีหลายแหละกินยาเนี่ย
อ่า
<laughs> ป้าเดินได้แล้วนะว่ะ
เออมีเพื่อนบ้านก็ทักว่าเดินได้แล้วนะ
เนี่ยเออ เออเขาบอก เดินได้แล้วนะ
<laughs> ค่ะค่ะ โอเค อ๋อ เนี่ยเดินได้มากขึ้น
อืม
อืม
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วปวดร้าวลงขาชาปลายเท้า
อืม
ประมาณสี่ห้าเดือน ปวดมากเลยนอนไม่หลับซื้อยามาทานยาแก้ปวด มันหยุดไปแล้วมันก็มาปวดอีก ก็ปวดปวดมากก็เลยว่าเออเอาลองดูว่าสั่งมาหนึ่งกล่อง
ค่ะ
กินไปถึงสี่ซองประมาณสี่ซอง ก็ไม่แพงกินแล้วมันดีขึ้นก็ไม่แพงอ่ะ
เนาะ คือมีดีบูนผงกับตัวนี้ใช่ไหมที่หนูแนะนำก็คือ
ใช่ใช่ใช่
มีอาการกระดูกหมอนรองกดทับเส้นประสาทชาปลายเท้าออยแนะนำตัวนี้
ใช่ ใช่
คืออันนี้นะคะพิสูจน์เลยว่าคุณแม่ทานแล้วนะคะ
อันนี้แผงที่สอง
กล่องแรกคุณแม่ทานไปแล้วดีขึ้นคุณแม่ก็เลยสั่งเป็นชุดที่สอง
สั่งต่ออีกจ้า
อ๋อ
ตอนนี้ก็มันก็ดีขึ้นมากลางวันนี้ก็ไม่ปวดเหมือนแตะก่อน
อืมกลางวันไม่ปวด
กลางวันก็ไม่ปวดเหมือนแตะก่อนมันดีขึ้นเดินสบายกลางคืนไม่ปวดแล้วเบาเบาขึ้นแทบจะไม่มีแล้ว
ยังไง ตอนนี้คืออาการชาแทบจะไม่มีแล้ว
จ้ะ
คือทานแค่กล่องที่สองนะคุณแม่
กล่องที่สอง
อ๋อค่ะที่ออยมาสัมภาษณ์คุณแม่ค่ะพยุงในวันนี้เอาเงินมาจ้างคุณแม่มานั่งพูดไหมคะ
ไม่ได้จ้างค่ะ
อืมไม่ได้จ้างเลยคุณแม่พยุงยืนยันใช่ไหมว่าคุณแม่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดผงนี้จริงๆอะค่ะ
จ้ายืนยันค่ะเพราะทานอยู่ค่ะและอาการก็ดีขึ้นการปวดและก็ชาปลายเท้าดีขึ้นมันก็ดีขึ้นเยอะอ่ะโอ้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะมันดีอ่ะ
อืม ขึ้น ขึ้นนะคะ อ่า
มันดีจริงๆมันมันไม่ปวดเหมือนแตะก่อนปวดโอ้โหปวดนอนไม่หลับเลยกินยาแก้ปวดก็พอทุเลามั่งก็เดี๋ยวมันก็ปวดอีกเออเพื่อนบ้านกินแล้วก็ว่ากินดีเขาก็เลยเอาไปแบ่งไปสองแผงให้สั่งให้เผื่อสองแผง
ไหมคะ ค่ะ อ๋อก็คือตัวนี้หนึ่งแผงแล้วก็ตัวผงไปด้วย
จ้า จ้า
อ๋อดีบูนไปด้วยคืออาการเพื่อนเขาเขาเป็นเหมือนแม่ไหมคะแม่พยุงไหม
เขาปวดขาปวดขาเขาปวดขาอย่างเดียว
อ๋อเขาปวดเข่าปวดขา
จ้าจ้าจ้าเขาปวดขาปวดขา
อืมแล้วเขาดีขึ้นไหมคะแม่
วันนั้นเขาก็มาเขาก็บอกเออดีเขาว่าจะให้สั่งอีก
อืม อ๋อคือดีขึ้นอยากให้สั่งเพิ่มให้
อ่า
อ๋อก็เป็นการยืนยันจากคุณแม่พยุงนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วก็ตัวโคลลาเจนดีแบบเนี้ยเป็นกระดูกทับเส้นนะคะปวดชาล้าวลงขาคุณแม่บอกว่าอาการที่เคยปวดตอนกลางคืนไม่มีแล้วนะคะอาการปวดหลังก็ไม่มีแล้วแล้วก็อาการชาที่ปลายเท้าค่ะเดินโหนได้สะดวกไม่มีอาการชาแล้วนะคะเห็นผลดีจริงตั้งแต่กล่องแรกที่คุณแม่ทานนะคะดีบูนนะคะชนิดผงชงดื่มแบบนี้แล้วก็คู่กับตัวโคลลาเจนดีแบบนี้นะคะเป็นชุดกระดูกทับเส้นปวดชาล้าวลงขานะคะ
วันนี้จะมาตอกย้ำความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรามีสองแบบนะคะ คือ ตรงนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงในหนึ่งกล่องนะคะจะมีอยู่ห้าซองนะคะมีความเข้มข้นสูงหนึ่งซองนะคะจะมีอยู่ที่ หกพัน มิลลิกรัมแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบแคปซูลนะคะในหนึ่งกล่องจะมีอยู่ที่สามสิบแคปซูลนะคะหนึ่งแคปซูลจะมีอยู่ห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะความแตกต่างนะคะตัวดีบูนผงนะคะจะมีความเข้มข้นอยู่ที่ หกพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซองเลยจะเห็นได้ว่าลูกค้าทานผลิตภัณฑ์ดีบูนอาการปวดจะเห็นผลตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกที่ทานแล้วนะคะเพราะมีความเข้มข้นสูงกว่าแบบแคปซูลถึงสิบเท่านะคะเพื่อความมั่นใจนะคะเรามาดูว่าสินค้าของยังไงนะคะนี่นะคะจุดแรกที่เราเราจะดูนะคะก็คือจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จุดที่สองนะคะจะมีอย.นะคะรับรองนะคะว่าปลอดภัยนะคะจากองค์การอาหารและยานะคะปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็จุดที่สามนะคะจะมีโปรแกรมหน้ากล่องนะคะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะจะเป็นสามจุดที่บ่งบอกสินค้าที่ได้นะคะจากออยนะคะเป็นสินค้าที่เบิกโดยตรงจากสำนักงานใหญ่นะคะแล้วออยก็ยังได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานใหญ่มีรหัส เอส เอ็ม นะคะรหัส เอส เอ็ม ของออยก็คือ สามเก้าเก้าห้า นะคะยืนยันได้เลยนะคะใครที่ซื้อสินค้ากับออยได้ของแท้แน่นอนนะคะถ้าใครได้รับสินค้าของปลอมจากร้านออยนะคะออยยินดีคืนเงินให้กับทุกท่านนะคะสิบเท่านะคะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะอันนี้แบบแคปซูลนะคะแบบแคปซูลนะคะหนึ่งกล่องนะคะจะมีอยู่ที่สามสิบแคปซูลนะคะแบ่งเป็นสามแผงนะคะแผงละสิบเม็ดนะคะเช่นเดียวกันนะคะ สินค้าของแท้นะคะจะมีบาร์โค้ดนะคะตรงนี้นะคะอยู่สันกล่องนะคะแล้วก็จะมีอย.นะคะรับรองถูกต้องนะคะองค์การอาหารและยาทานปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็จุดที่สามนะคะที่จะได้เห็นว่าเป็นของแท้ก็คือโปรแกรมตรงนี้นะคะจะเป็นสามมิติแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้าที่ร้านออยนะคะทุกท่านได้สินค้าดีบูนของแท้แน่นอนค่ะสินค้าของเราจะมีการซีลนะคะเรียบร้อยนะคะมิดชิดนะคะไม่มีการชำรุดหรือแกะนะคะจะเห็นเป็นเป็นพลาสติกนะคะหุ้มนะคะกล่องทั้งดีบูนผงแล้วก็ดีบูนแคปซูลนะคะหุ้มซีลเรียบร้อยนะคะแบบนี้นะคะไม่มีการแกะแล้วก็ดึงบาร์โค้ดออกใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่ก็คือถือว่าท่านได้สินค้าของแท้จากบริษัทโดยตรงค่ะเดี๋ยวออยจะแกะให้ทุกท่านดูเลยนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะเริ่มจากดีบูนผงก่อนนะคะในหนึ่งกล่องจะมีอยู่ห้าซองนะคะหุ้มซีลนะคะแน่นนะคะไม่มีการแกะนะคะใดๆเป็นพลาสติกหุ้มนะคะอย่างดีเลย นะคะแกะพลาสติกออกนะคะก็ด้านในนะคะจะมี ซองอย่างนี้ในกล่องดีบูนนะคะมีทั้งหมดห้าซองนะคะแล้วก็มีกันชื้นด้วยนะคะเพื่อเป็นการยืนยันนะคะคนขายก็ทานเองนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะออยจะชงให้ทุกท่านดูนะคะว่า สีนะคะเป็นยังไงนะคะนี้นะคะซองนะคะเป็นแบบนี้นะคะมีการฉีกนะคะปุไว้ด้วยอย่างดีนะคะ เราจะสามารถที่จะดึงฉีกได้เลยนะคะง่ายๆนะคะหรือจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ อ่าวิธีการทานนะคะ เพียงท่านนะคะ ใช้น้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะคะ ครึ่งแก้วนะคะ เพื่อความเข้มข้นของสารสกัดนะคะ ทานจะได้เห็นผลเร็วนะคะโอเคนะคะ เห็นไหมคะ ตัวผงจะละเอียดนะคะ ก็ละลายง่ายนะคะ สีเป็นสีธรรมชาตินะคะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ คนนะคะ ละลายเห็นไหมคะ ละลายง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ เดี๋ยว ออยจะดื่มให้ทุกท่านดูนะคะ เห็นไหมคะ ทานง่ายค่ะ มีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ต่อไปเราจะดูแบบแคปซูลกันบ้างนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ แกะพลาสติกนะคะ ด้านในนะคะ แกะด้านในมานะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ชนิดแคปซูลนะคะ ด้านในนะคะ เป็นสามแผงอย่างนี้นะคะ แผงละสิบเม็ดนะคะ ซีลอย่างดีนะคะ อากาศไม่เข้านะคะบ่งบอกว่าคุณภาพนะคะ คุณภาพดีนะคะ ทุกเม็ดที่ได้ทานนะคะ จึงเห็นผลดีนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ จากแผงนี้นะคะ อ่าด้านหลังจะเป็นสีส้มอย่างนี้นะคะนี่นะคะ แพ็คอย่างดีนะคะ อากาศไม่เข้านะคะ เม็ดนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ อ่าอย่างนี้นะคะ แคปซูลจะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านในนะคะ เห็นชัดเจนไหมคะในหนึ่งแคปซูลนะคะ จะมีห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ วันนี้ออยจะทานให้ดูนะคะ ทานง่ายค่ะ ไม่ติดคอนะคะสำหรับท่านใดที่ ทานแบบแคปซูลยากนะคะ แต่แคปซูลของดีบูนทานง่ายมากค่ะการันตีได้เลยนะคะสำหรับดีบูนนะคะ ว่าปลอดภัยจริงๆออยเองนะคะ ที่ขายเองยังทานเองนะคะ ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสินค้าดีบูนของเราปลอดภัยจริงๆค่ะ สินค้าดีบูนของเรานะคะ ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ มั่นใจได้เลยว่าทานและปลอดภัยไม่ตกค้างที่ตับและไตนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมปวดหลังปวดเอวปวดขานะคะ หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ อยากจะสั่งซื้อดีบูนนะคะ เพื่อไปทานนะคะ หรือว่าท่านใดที่เคยทานสินค้าอย่างอื่นมานานแล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ อยากให้ท่านนะคะ เปิดใจทานผลิตภัณฑ์ดีบูนรับรองค่ะท่านทานแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับท่านใดนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็สั่งซื้อดีบูนกับออยตอนนี้นะคะ ท่านจะได้รับส่วนลดนะคะสามสิบท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้นะคะเราจะมีโปรโมชั่นและส่วนลดให้กับทุกท่านนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด หก เก้า ห้า สาม ห้า นะคะ อย่าทนปวดและทรมานนะคะ เอาดีบูนไปทานได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานะ